สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Crypto ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับก็มีการได้ลงทุนนะครับ ประมาณ 100,000 บาทนะครับในการเทรด Crypto นะครับ แล้วก็ได้กำไรมาเกือบ 18,000 นะครับ ช่วงนั้นเหมือนกับเป็นช่วงขาขึ้นนะครับ ช่วงขาขึ้น เทรดยังไงก็ได้ตังค์นะครับ จากจังหวะ เข้าออกแค่นิดหน่อยนะครับ ก็ได้เงินมานะครับ ก็ แต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ก็ประมาณ 5,000 บ้างนะครับ 5,000 3,000 2,000 นะครับ หลายช่วงนะครับจากจังหวะในการซื้อขายนะครับ ช่วงที่ราคา Bitcoin อยู่ที่ 25,000 เหรียญนะครับ แต่ว่าพอช่วงที่ Bitcoin ร่วงมา จาก 25,000 เหรียญมาเป็น 23,000 เหรียญ นะครับ 23,000 เหรียญ 20,000 ประมาณกว่าๆนะครับ 20,000 กว่านิดๆนะครับ ก็นั่นแหละครับ จาก 18,000 ก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งตอนนี้ก็เหลือ 4,000 นะครับกำไรที่เทรดมานะครับ ก็นั่นแหละครับอยู่ที่การจับจังหวะนะครับ ในการเทรดนะครับ แล้วก็ ไม่ประมาทนะครับ ไม่มั่นใจ จนเกินไปนะครับ แล้วไม่กลัว จนเกินไปนะครับ หรือว่า ก็ ต้องเงี่ยหูฟังข่าวบ้างนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างไรนะครับ แล้วก็อย่าเบื่อนะครับในการมองกราฟดูกราฟนะครับ สำคัญนะครับ ก็ต้องมีเวลาให้ Bitcoin นะครับ Bitcoin ในการเทรดนะครับ ต้องมีเวลานะครับในการดูพอร์ตนะครับ ในการเงี่ยหูฟังข่าวนะครับ ก็ นั่นแหละครับ เทรดยังไงก็เทรดด้วยความสบายใจนะ เพราะว่าขาดทุนกำไรนะครับ ไม่ได้ขาดทุนเงินที่ลงไปนะครับ ยังไง Bitcoin กับ Ethereum ก็ยังแข็งแกร่งนะครับ แข็งแกร่งมากนะครับ ก็มีขึ้นมีลงนะครับ แต่ก็ต้องจับจังหวะให้ถูกนะครับ ถ้าใครเล่นระยะยาวนะก็จะได้กำไรนะครับ เพราะว่า Bitcoin เคยขึ้นไป ในราคา 1,800,000 บาทนะครับ ตอนนี้เหลือ 800,000 นะครับ ก็อีก 1 ล้านนะครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ แค่ไปถึงแค่ 1 ล้านถึงล้านสองก็สุดยอดแล้วนะครับ ถ้าใครเทรดใครเข้านะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ไม่ประมาทนะครับ หมั่นเงี่ยหูฟังนะครับ ตื่นตัวนะครับ ตื่นตัวนะครับ เหมือนเนื้อนะครับ เหมือนเนื้อ อยู่ในป่าตื่นตัว ระแวงภัย ระแวงสิงโตนะครับ ระแวงข่าวสาร ระแวง รายใหญ่นะครับ คอยสังเกตนะครับ แล้วก็ ต้องจับจังหวะในการเข้าออกนะครับ ไม่กลัวจนเกินไป แล้วก็ไม่มั่นใจเลย อยู่ในระดับที่กลางๆนะครับ การลงทุนนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็ลงทุนก็ตื่นเต้นดีนะครับ ตื่นเต้นดีครับ ก็ได้เห็นรอบการลงทุนเยอะขึ้นครับ รอบ <coughs> 1 เดือนนะครับ การลงทุนเห็นชัดนะครับ ถ้า360 วันจะขนาดไหน แล้วนักลงทุนที่เขาลงทุนมาในตลาด ที่เขาเห็นแต่ละไซเคิลนะครับ หลายๆปีนะครับ จะมีประสบการณ์มากมายขนาดไหนนะครับ ขนาดผมมาช่วงสั้นๆนะครับ ก็ยังได้เห็นขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนแต่เป็นการเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ